สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับ GoGo Bonnie ค่ะ เบื่อหน้ากันหรือยังเอ่ย ไม่เบื่อกันหรอกเนาะ <laughs> ตอนนี้นะคะ มีปัจจัยที่ ห้า ในการเรียนมาแล้วค่ะทุกคน เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้นะคะด้านนี้คือ iPad นั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนเรียนมหาลัยอ่ะบอนนี่ได้ยินมานะคะ ว่าโดยเฉพาะสายสุขภาพเนี่ย มันคืออวัยวะที่ สามสิบสาม ค่ะ อืม โดยเฉพาะนักเรียนแพทย์นะคะเนี่ย เออ เนี่ย สภาพเป็นอย่างเงี้ย ขาด iPad เหมือนสมองหายไป เขาว่าอย่างนั้นกันนะ ในเมื่อ iPad เป็นที่นิยมในการเรียนขนาดนี้นะคะบอนนี่เลยอยากจะมาแนะนำ ห้า ประเภทแอปที่ควรมีใน iPad เพื่อการเรียนค่ะ จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเนาะ อันดับที่หนึ่ง แอปสำหรับการจดบันทึกค่ะ ในการที่เรามีการจดใน iPad เนี่ย มันก็ดีตรงที่ว่าเอกสารจะถูกเก็บเป็นระเบียบ ไม่เปลืองกระดาษ ต่อให้มีเป็นพันๆหน้า เราก็ไม่ต้องแบกหนังสือหนักๆ หรือว่าจะกลัวเอกสารหาย น้ำรั่ว กาแฟหก หมากัด ปลวกกิน ไฟไหม้ อ้า เออพอไปกันใหญ่ละ เอาเป็นว่านะคะ เป็นการเก็บรักษาแล้วก็พกพาได้ง่ายค่ะ แอปที่สามารถโหลดหรือว่าสแกน พี ดี เอฟ มาใช้ในการจดบันทึกได้ แล้วก็ฟังก์ชันครบครันที่อยากจะแนะนำก็คือ Good Note ไฟว์ และก็ Notability ค่ะ สองแอปนี้อาจจะแตกต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่เลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยค่ะ ใน Notability จะแพงกว่านิดหน่อย แต่จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือการอัดเสียง ว้าว แต่เชื่อเถอะ อัดไปเราก็ไม่ได้ฟังซ้ำกันหรอก อันดับที่สอง Google Drive และผองเพื่อนค่ะ ปัจจุบันนะคะ Google Drive นี่เป็นแหล่งข้อมูลใหญ่ที่คนจะฝากไฟล์แล้วก็ส่งต่อกันค่ะ เพราะงั้นมีไว้อุ่นใจรับส่งไฟล์ได้ชิวๆ อย่าลืม Google Doc Google Sheet และก็ Google Slide อะไรพวกนี้ที่จะทำให้ทุกคนสามารถทำเอกสารไปพร้อมๆกันได้ เวลาเป็นงานกลุ่ม ก็ทำได้โดยไม่ต้องเปิด Microsoft Word หรือว่า Microsoft Excel ให้ยุ่งยากแล้วก็กินแรมด้วยค่ะ พิมพ์ในนี้ต่อให้คอมจอฟ้าหรือ iPad แบตหมดกระทันหัน งานก็ไม่หายแน่นอนค่ะ อันดับที่สาม ทำ present ด้วย Google Slide Canva และ Keynote เชื่อเลยว่าแทบทุกวิชาเดี๋ยวนี้จะต้องมีการ present งานเนาะ ซึ่งแอปพวกนี้ทำให้เรามีสไลด์สวยๆ เอาไว้ present งานได้โดยไม่ต้องง้อคอมพิวเตอร์เลยค่ะ แต่ละแอปก็จะแตกต่างกันมากเลยนะ โดยเฉพาะ Google Slide เนี่ยจะคล้ายๆ PowerPoint ที่สุด และ Canva จะมีภาพกราฟิกและ template สวยๆ ให้เราโหลดใช้กันได้ ทั้งสองอันเนี่ยสามารถแชร์งานเป็นออนไลน์ ถ้ามีงานกลุ่มช่วยก็ช่วยกันรุมกันทำได้เลย ส่วนใน Keynote เนี่ยเป็นแอปที่ติดมากับ iPad ค่ะ ถ้าฝึกดีๆอ่ะสามารถใช้ Keynote ทำ motion graphic สวยๆได้เลยนะ แต่ว่าการทำงานเนี่ยจะเป็นแบบออฟไลน์เท่านั้น แล้วก็ใช้แน่ในระบบของ Mac หรือว่า iOS เท่านั้นค่ะ อันดับที่สี่ การตัดต่อวิดีโอค่ะ ซึ่งก็คือ KineMaster และก็ Adobe Premiere Pro สำหรับการตัดต่อเนี่ยทั้งภาพทั้งเสียงเลยไม่มีปัญหา Premiere Pro เนี่ยจะครอบจักรวาลมากๆ เหมือนกับทำในคอมเลยค่ะ แต่ว่าจะกินสเปคเครื่องมากๆเลย ถ้าใครไม่ได้ใช้พวก iPad Pro หรือว่าเป็น Air สี่ ขึ้นไปเนี่ย วันนี้ไม่แนะนำนะ แต่เราก็ยังมีอีกตัวหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ KineMaster ค่ะ กินสเปคเบากว่า แต่ก็ตัดต่อได้ครอบคลุมไม่แพ้กันเลย แต่จะมีข้อเสียอยู่ที่ว่าจะมีลายน้ำติดเอาไว้ด้วย ต้องซื้อเป็นแบบพรีเมียมเพื่อลบลายน้ำออกนะคะ อันดับ ห้า ค่ะ แอปวาดตกแต่งแก้ไขรูปภาพนะอย่างเช่น Photoshop Procreate Clip Studio ibis Paint Medibang Autodesk Sketchbook นะคะ ความจริงมันมีอีกเยอะเลยค่ะ แอปประเภทนี้ แต่อันนี้บอนนี่คัดมาแล้วว่าคุ้มค่าและทำอะไรได้หลากหลายค่ะ โปรแกรมพวกนี้สามารถเปิดไฟล์ พี ดี เอส ได้ แต่ก็จะมีข้อจำกัดอยู่ว่าถ้าไฟล์ใหญ่เกินไปก็จะเปิดไม่ได้ ต้องตรวจดีๆนะ แต่ละแอปก็มีความจุไม่เท่ากันด้วย ถ้าเราเป็นนักเรียนสายศิลปะกราฟิกไปยันสถาปัตย์เนี่ย แอปพวกนี้จะมีความจำเป็นมากๆเลยค่ะ ทำได้ตั้งแต่วาดรูปลบรูป retouch ตีเปอร์ ปรับแสง สร้างตึก เติมชุดใส่ ใส่สติกเกอร์หน้าแป๊ว สร้างวิมานในอากาศ <gasps> แต่ว่าสร้างเธอที่รักเราไม่ได้นะ <laughs> เป็นไงกันบ้างคะกับแอปที่บอนนี่ยกตัวอย่างมา บอนนี่เคยใช้มาหมดแล้วล่ะค่ะเออแต่ว่าคัดมาให้เป็นพิเศษเลยนะคะ ไงล่ะ เพื่อนๆลองไปโหลดมาใช้ดูกันได้นะคะ ส่วนแอปที่เป็นแบบเสียเงินเนี่ยค่ะ ที่บอนนี่แนะนำบอกเลยว่าคุ้มแล้วนะคะ คุ้มเลยค่ะ ต้องโหลดแล้วล่ะค่ะ บอนนี่เชื่อว่าแอปที่ดีที่สุดนะใน iPad ก็คือแอปที่ทำให้เราเปิดเกมไม่ได้ในเวลาเรียนค่ะ ถึงยังไงเนี่ยใช้ iPad นะคะ อย่าลืมใส่แว่นกันแสงหรือว่าเปิดโหมด True Tone เพื่อรักษาสายตากันด้วยนะคะ ถึงจะดีกว่าหนังสือยังไงเนี่ย แต่ว่าแสงจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ยังทำอันตรายกับดวงตาของเราได้เหมือนกันค่ะ ส่วนบริษัทไหนอยากโฆษณาแว่นตัดแสงฟ้าก็สปอนเซอร์กันเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะคะ <laughs> สุดท้ายนี้ค่ะ iPad เก็บข้อมูลได้ดีมาก แต่ก็อย่าลืมใช้พวกแอป Cloud Online Backup ทั้งหลายทั้งแหล่ด้วยนะคะ ป้องกัน iPad เสียหายหรือว่าหายกระทันหันนั่นเอง เดี๋ยวอวัยวะที่ สามสิบสาม มันจะหายไป เอาละค่ะ หมดเวลาแล้วมันม้วนนานแล้วด้วย ก็ดูคลิปแล้วถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บอนนี่ด้วยเนอะเนอะเนอะอืม <laughs> วันนี้รายการโกโก้บอนนี่ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้า อ้า